ทีนี้เรามาดูใน case study เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ความศรัทธานะจะพาไปที่เมืองมัณฑะเลย์ครับเมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่า หรือประเทศเมียนมาในปัจจุบันนะครับเราจะไปที่วัดมหามุนี นะครับชาวชาวพม่าเรียกวัดมหามุนีแต่ว่าคนไทยจะเรียกว่ามหามัยมุนีนะครับอ่าเป็นวัดที่มีความสำคัญเนื่องจากมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งครับเป็นพระพุทธรูปที่ ชาวมัณฑะเลย์เนี่ย มีความนับถือศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับอ่าเราเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นข้างในนะครับเราก็จะเห็นองค์พระอยู่ตรงนี้นะครับ นะ อ่า เข้าไปนะครับใน การกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย นะ ผู้ชายสามารถเข้าไปปิดทองในในองค์พระพุทธรูปได้ได้โดยตรงในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้า นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเข้าได้เฉพาะผู้ชายก็ต้องต้องไปซื้อแผ่นทองเป็นทองคำเปลวเนี่ยครับเดินไปปิดซึ่งบางคนบอกว่า ในตัวเนื้อขององค์พระเนี่ยครับ ถูกปิดด้วยทองคำเปลวเนี่ยหนามากจนไม่เห็นรูปลักษณะขององค์พระพุทธรูปในปัจจุบันเลยนะครับเรียกง่ายว่าทุกอนูเราจะเห็นเห็นไหมครับว่าจะเป็นจะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นร่องรอยของการแปะทองนะครับแต่มีผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมากนะครับอาจารย์ก็เข้าไปนะครับ เข้าไปปิดทอง นะครับ นะอ่ะกว่าจะขึ้นไปนะครับอันนี้อยู่ระหว่างที่ที่กำลังจะรอขึ้นไปนะเด็กๆจะเห็นเห็นไหมครับ texture ขององค์พระเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยทองคำเปลวที่คนศรัทธาเข้ามาปิด พระมหามัยมุนีเนี่ยนะครับชาวพม่าจะเชื่อว่า ได้รับ ประทาน ลมหายใจมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ยชาวพม่าก็จะจะมีตำนานต่างๆที่เชื่อมโยงกับพุทธประวัติค่อนข้างเยอะนะครับเช่นตำนานการสร้างเจดีย์ชเวดากองต่างๆนะครับพระมหามัยมุนีเนี่ยก็ถูกเชื่อมโยงเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าประทานลมหายใจให้กับตัวองค์พระ นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเกิด ประเพณีขึ้นมาอันนี้ก็ ความจริงประเพณีเนี้ยทำทำขึ้นมาไม่น่าจะนานมากนะครับยี่สิบกว่าปีประมาณนี้ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับประเพณีการล้างหน้าพระตอนเช้าเนี่ยก็จะทำเป็นประจำทุกวันอาจารย์ก็ตื่นมาตอนตีสี่ครึ่ง นะอันนี้คือนาฬิกาให้ดูว่านี่คือตอนตีสี่ครึ่งนะครับเราก็จะไปดู การล้างหน้าพระมหามัยมุนีที่ วัด นี้อีกทีหนึ่งอ่ะไปตอนเช้าครับเราจะเห็นว่าก็จะมีการตั้งปรำพิธีนะครับ อ่ะก็จะมี มรรคทายกเนาะก็ก็มาตั้งต่างๆนะครับแล้วก็ เจ้าวาดก็จะเดินเข้ามานะครับเพื่อมาประกอบพิธีกรรมนะครับก็ คนอ่าท่านก็จะมีการล้างหน้าองค์พระ นะครับล้างหน้าเอาน้ำมาล้างนะครับมีการขัดใบหน้าองค์พระนะครับแล้วก็มีการแปรงฟัน นะครับแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันองค์พระพุทธรูปก็เหมือนกับเราตื่นเช้าอ่ะนะครับก็กระทำกับพระพุทธรูปคล้ายๆกับ อ่ายังมีชีวิตอยู่นะครับก็ล้างหน้าแปรงฟัน นะครับ สตรีเข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับ ผู้ชายก็จะเข้าไปอยู่ได้แค่ข้างในนี้ นะครับก็เข้าไปนะครับก็จะทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันอันนี้ก็เป็นคติความเชื่อของชาวพม่าที่ให้เห็นภาพว่าอ่ะก็ยังมีความผูก โยงกับ อ่าพระพุทธเจ้านะครับ นะ